ค่ะ
งั้นขอย้อนเหตุการณ์นิดนึงวันแผ่นดินไหว
โอเค
วิ่งจากชั้น 47
กระแสข่าวที่บอกมาต้องอุ้มน้องเกลลงมาจากชั้น37
อีกแล้ว ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ตามนั้นเลย
ตอนนั้นเออ
วินาทีที่ต้องอุ้มหอบหิ้วกันมาลงมา
ตอนที่สัมผัสว่ามันเกิดแผ่นดินไหวมันเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรอยู่
มันไหว
ตอนนั้นแม่ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนั้น
นั่งแต่งหน้าอยู่
อ๋อ
อะฮะ
ค่ะนั่งแต่งหน้าอยู่ก็คือ นัดกันกับเพื่อน กับคุณพลอยแล้วก็เจ้าอู๋เนี่ยว่าวันนี้เป็นวันทำคอนเทนต์ของเรานะ
อา
เดี๋ยวเราจะวางแผนว่าเราจะตะเวนทำคอนเทนต์อะไรบ้างงานลูกค้างานเรางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังนั่งแต่งหน้าแล้วก็เมาส์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว พลอยเขาก็รู้สึกก่อนแล้วเราก็ค่อยรู้สึกทีเนี้ยพอเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไม่อยู่ละ <laughs> นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรารู้สึกว่ามันโยกละก็คือมันแบบมันไปเลยอ่ะมันไปแบบไม่คิดอะไรเลย
อืม
แสดงว่าย่านที่พี่ชมอยู่มันรับ
ไม่ตอน
ได้รับแรงสั่นสะเทือน
แรงสั่นสะเทือนเยอะเหมือนกันใช่ไหม
มันอยู่
ชมว่าแรงสะเทือนเนี่ย ไม่เท่าไหร่แต่แรง
โยก
โยก
โยกไป
ใช่มันเป็นอย่างเงี้ย
อย่างงี้เลย
รู้เลย
มันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าชมเข้าใจว่าถ้าคนที่อยู่ต่ำลงมาหน่อยเขาจะได้รับเขาจะอีกแบบหนึ่งเขาจะความรู้สึกเขาจะอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเรามันจะเป็นแบบ
น้อย
โยกได้
โยกอย่างเงี้ย
คือแม่จับกำแพงสัมผัสกำแพงแล้วมันรู้สึกมันไหวเยอะหรือว่า
คือมันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเรือแล้วมันแบบโคลง
โคลงไปโคลงมา
อย่างเงี้ย มันเป็นแบบนั้นอ่ะ
แล้วก็ยังแต่งตัวไม่ได้เรียบร้อยด้วยในตอน
ก็ใส่เสื้อตัวเดียว ใส่เสื้อตัวเดียวแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ออกจากห้องแต่งตัว
<laughs>
แล้วก็ก่อนจะลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือผ่านห้องทำงานตัวเองซึ่งก็มีเสื้อผ้าวางกระจัดกระจายก็ยังพอมีสติเนาะ หยิบกางเกงมาตัวหนึ่งก็แล้วก็ใส่แล้วก็ลงไปหาลูกข้างล่าง
ปาด
วินาทีนั้นคิดไหมคะว่าที่เราอยู่ชั้น47นะมันคือสูงมากที่กับการวิ่งลงไปข้างล่าง
ใจมันไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะคือตอนนั้นมันก็รู้แค่ว่าจะออกไป
อา
จะออกไปให้ได้แล้วก็มอง ตานะมองชั้นทุกชั้นเลยว่ามันไม่ลดสักที
อ๋อคือ
เหมือนมอง
แต่เรา
ลงมาอ้าวทำไมยังอยู่ 20
มันวิ่ง 20
ไม่คือแบบชอบแบบ เหมือนกว่าจะพ้นเลข4แล้วก็เหมือนชมก็จำได้ว่าดูครั้งสุดท้ายคือ33 แล้วก็เลิกดูละเพราะว่ามันท้อ
อืม อ
อ่า
ไม่ดูละแล้วก็แบบใส่อย่างเดียวเลย
า
ใน part ของเด็กๆเป็นยังไงบ้างใน
ตอนนั้นคืออุ้มเกลลง
part ของเด็ก
อุ้มเกลลงมาคนเดียวเหรอครับ
จริงๆตอนแรกอ่ะ อู๋เขาอยู่ชั้น46ใช่ไหมชมอยู่ชั้น47คือชมอ่ะเหมือนภาพมันตัดอ่ะมันเหมือนชมไม่คือคนอื่นเขาจะเห็นแบบ เห็น chandelier แกว่งเห็นนู่นนี่อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าเหมือนโฟกัสเราอ่ะคือเราจะไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วเราจะไปเอาลูกเราอย่างเดียวแล้วก็คือชมจำอะไรระหว่างทางอ่ะไม่ได้ ของชมมันเหมือนแบบจากในห้องอ่ะแล้วชมก็จำได้ว่าหยิบกางเกงแล้วชมก็ตัดภาพชมมาตัดมาที่ทางหนีไฟเลย
อืม
เพราะว่าจำไม่ได้
ๆมันแบงค์มันแบบว่า
มันแบงค์ใช่แล้วก็ภาพก็ตัดมาที่ทางหนีไฟแล้วก็เห็นว่าอู๋อ่ะ อุ้มน้องอยู่แล้วก็สะพายกระเป๋าแล้วก็ถือแล็ปท็อปตัวเองเนาะ
อา
แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ละมันแบบทุลักทุเลแต่ว่าถามว่ารู้ไหมว่าเขาเอาอยู่เขาแข็งแรงอ่ะรู้เพราะว่าออกกำลังกายด้วยกันก็รู้ศักยภาพเขาแต่ว่าเราก็เป็นแม่
สังเกตปฏิกิริยาเก
แล้ว
ใช่
ล
ลูก
เออ
เขามีปฏิกิริยายังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่มัน
น้อง
น้องใช่ไหม
เกิดขึ้น
แตกตื่นไหม
คะ
ๆอืม
เขาก็สัมผัสได้ว่าทุกคนน่ะ
แตกตื่น
panic ค่อนข้าง panic อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเขาก็ถามว่าแม่เราหนีอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเขาก็บอกเขาก็มีเบะจะร้องอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยเราก็บอกว่าเออ
อา
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่พาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ตอนนั้นสายพายุอยู่ด้วยกันไหมครับชม
มาอยู่โรงเรียน
อ๋อว่าอยู่โรงเรียน
ก็มีน้อง
ใช่
ด้วย
เกลคนเดียว
ใช่ค่ะดีแล้วดีแล้ว
ชั้น47 ชั้น47นี่คือแม่อุ้มลงมา กี่ชั้นอะหรือว่ายังไงอะ
ก็จะมาเจอก็คือโทรมาเปลี่ยนมือกับอูตอนชั้น44
โอ้โหเปลี่ยนเร็วมากเหมือนกันนะ
เออเป็นเลยก็เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันทุลักทุเลมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุ้มอยู่ใน
เออเออเออ
position ที่เรารู้ว่า มันเหมือนเขาอุ้มอย่างเงี้ยแล้วเหมือน
ค่ะแล้วก็ถึง
เรารู้สึกว่ามันอุ้มไม่ถูกใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นแม่เรารู้สึกว่าเออมันต้องเป็นเราอ่ะเออก็อยู่กับแม่เขาจะรู้สึกนี่มากกว่าอะไรเงี้ย
ปลอดภัยอ่า
ก็วิ่งมาเรื่อยๆแล้วก็คุณน็อตซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะอยู่ อาบน้ำอยู่ฟองเต็มหัวเลยอะไรเงี้ยก็คือนางก็เข้าไปใส่เสื้อผ้า
ค่ะ
แล้วก็พอเหมือนนางออกมาอีกทีอ่ะเราอ่ะไม่อยู่แล้วไปแล้วแล้วก็
ออกแล้ว
พอเหมือนพอนางเดินลงมานางไม่เห็นใครนางก็กลัวว่าจะมีใครที่ตกหล่นนางก็วิ่งเช็ครอบบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
มาเช็คก่อน ค่ะ
แล้วก็วิ่งตามลงไปนางก็มาไล่เจอเราประมาณชั้น10
อืม
ก็มาช่วยเกลไปต่อ
ใช่ เขาก็บอกว่าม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 าเดี๋ยวพี่ช่วยเราจะถึงอยู่แล้ว
แล้ว
แต่ว่า
เอาต่อ
33ชั้นที่แม่วิ่งลงมา
ใช่แต่ว่าก็เข้าใจแหละว่า เราก็ต้องให้เขาอุ้มเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้อุ้มเลยอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าใช่ไหมมาเออก็เลยแบบเออส่งต่อให้แล้วก็วิ่งกันลงมาไม่มีใครใส่รองเท้าสักคน
อา อา <chuckles>
เออ
ตอนพอเสร็จเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วกลับไปดูวิ่งกลับไปดูบ้านไหมครับ
ชมไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะก็ไปดูเช้าวันรุ่งขึ้นเลย
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไร
ขึ้นอันนี้ไปดูนี่
<chuckles> ที่บ้านไม่มีความเสียหายอะไรเลยเหรอชม
ขึ้นลิฟต์ได้เลยไหมคะแม่หรือว่าเดินขึ้นไปชั้น47
อ๋อไม่เดินค่ะก็ใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์ service ค่ะใช้ลิฟต์ขนของขึ้นไป
พี่ชมด้วยความที่เราตั้งเป้าว่าเราอยากอยู่คอนโดมา
ลอยแล้ว
โย
โดยตลอดพอมันเกิดเหตุการณ์เงี้ยแผนการที่อยู่บ้าน
เออเรา
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปไหม
มันจะเร็วขึ้นมาจาก
ก็คือจริง
สร้างไว้แล้ว
สร้างบ้านอยู่แล้ว
ๆกำลังทำบ้านก็คือมีที่แล้วแล้วก็กำลังดูเรื่องแบบเรื่องอะไรเงี้ยกันอยู่ค่ะแต่ว่าพอแผ่นดินไหวปุ๊บพ่อก็แบบว่า
เร่ง
เร่ง
จะย้ายเลย
ก็ยังไม่ก็ ยังไงมันก็ต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะแต่ว่าก็เรียกว่ามีแรงจูงใจ
อา มากขึ้น
มากขึ้น
อยากอยู่บ้านมากขึ้น
มากขึ้ นมากขึ้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ชมก็กลับไปนอนแล้วนะตามปกติก็ รู้สึกว่า ชมโอเคแล้ว
อืม
ชมโอเคแล้วแล้วก็ชีวิตมันก็ดำเนินต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็เจอได้
อืม
นะคะคือ เวลาน้ำท่วมก็บอกว่าอยู่คอนโดดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะพอแผ่นดินไหวก็
อา อา
กลับมาอยู่บ้าน
ว่าอยากกลับมาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมัน อะไรจะเกิดมันก็เกิดอะแล้วชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปอะค่ะก็ นั่นแหละค่ะ
อย่างใน part ของเด็กๆเราต้องมีอธิบายหรือให้ความรู้เขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
คือเด็กๆอะ ชมมาสัมภาษณ์ลูก <laughs> เพราะว่าเห็นว่าเขาไม่ได้ panic มากอะไรมากคือเราย้อนกลับไปว่าวันนั้นพอเกิดเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้คนรถอะ
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์อะไปรับเพราะว่าเราออกมาจากคอนโดกันแล้วใช่ไหม เราก็ให้คนรถอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกออกมาจากโรงเรียนเพราะว่าถ้าเอารถไปรับลูกอะคือ
เป็นไปไม่ได้
ไม่มีทางมันไม่ถึง เพราะว่าผู้ปกครองทุกคนก็คือจะไปหาลูกใช่ไหมคะก็คนรถเขาก็อาสาว่าเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปเอาน้องออกมาอะไรเงี้ยก็มาเจอกันกลางถนนตรงหน้า ศูนย์สิริกิติ์อ่ะก็มาเจอกันเราก็ถามเขาว่าเขาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเขากลัวนิดหน่อยแต่เขาก็ไม่ได้กลัวมากอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
เด็กรุ่นเนี้ยไม่ต้องอธิบายมากเลย
อืม
เหมือนเราถามเขาว่าแล้วพอมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นแล้วเขาคิดยังไงเขาบอกเขาคิดว่าแผ่นดินไหว
อืม
เขาคิดว่าเพราะว่าคือแต่ว่าพอเป็นรุ่นเราอะ
บ้านหมุน
บ้านหมุน
หนึ่งเราจะคิดว่าบ้านหมดแล้วเราจะไม่มีคำเราจะเหมือนกับว่าด้วยความที่เราอยู่มาขนาดเนี้ยแล้วในประวัติศาสตร์ประเทศไทยมันไม่เคยมีเราก็จะไม่มีวันคิดว่ามันใช่แต่ว่าเด็กอ่ะเขาไม่ได้มี
ไม่เคยเจอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ประสบการณ์
เขาไม่ได้มีไอ้นี่มาก่อนว่ามันไม่มีทางเกิดที่ประเทศไทยเนอะไหม
เออใช่ใช่ไม่ได้
เพราะว่าเขาอยู่มาแค่นี้แล้วเขาก็เหมือนเขาอาจจะได้ข้อมูลจาก YouTube หรือว่าจากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็รู้ว่าอย่างเงี้ยคือแผ่นดินไหวแต่เราอะเหมือนเราอะปักใจเชื่อไงว่ามันไม่มีทางมันไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่บอกว่าต้องเร่งเรื่องของการแบบสร้างบ้านนะคะก่อนหน้านี้คือแผนคือเข้าถึงเมื่อไหร่
ถึงเริ่มอ๋อจริงๆก็คือประเมินไว้ว่าน่าจะไม่ คือคุณน็อตแกประเมินไว้ว่าไม่เกิน3 ปีจากวันนี้พอดีว่าเราก็เพิ่งได้ที่ที่เรา happy อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ที่หากันก็หาเป็นปีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็จนได้ที่ที่ทุกคนแบบ happy ชอบอะไรเงี้ยค่ะก็เนี่ยแหละค่ะก็กำลังเร่งทำแบบ
แต่ว่าต้องเร็วกว่า3 ปีไหมคะหลังจากนี้
คือชมมาเป็นคนที่แบบทั้งชีวิตอะทำการก่อสร้างมาหมายถึงว่าเวลาอะไรที่ต้องเกี่ยวกับการก่อสร้าง มัน delay อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้อยากจะแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยว3 ปีอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณน็อตเขาแบบเขา positive มากเขาว่าเขาทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า บ้านชมทุกหลังที่ทำมาคอนโดทุกที่ที่แต่งมาที่อะไรมาก็คือแบบ delay เป็นปีตลอดอะไรเงี้ยก็เลย ไม่เป็นไรทำให้ดีทำไปที่นี่ก็อยู่ได้แล้วก็ยังอยู่ได้ก็ยัง happy อยู่ ค่ะ
ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะแม่คือก่อนหน้านี้โซเชียลมีการพูดถึงประเด็นที่ว่าเด็กป.5 ไปถามกับคนที่ว่าไม่รู้จักแม่ชม
อ๋อจ้ะ ค่ะ
แต่รู้จักลูก
<laughs> ใครคือชมคนคือเสื้อม่วงคนนี้คือใครนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ได้เห็นข่าวแล้วไหมฮะ
แต่รู้จัก เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะไม่เรียกป้า
อ๋อ
เขายังเรียกพี่
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอโดนเรียกอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ยังไม่เคยเจอโดนเรียกอะไรอย่างนั้นเนาะ
ก็ยังไม่เขาไม่รู้จักเราเขายังเรียกเราพี่อ่ะ
เออ
เออ บอกหน้าตาเหมือนคุณครูเขาเลยเขาบอกงี้
แต่ ใน part ของแม่ชมรู้สึกไงว่าลูกเรา mass ทุกพื้นที่เขาบอกว่ารู้จัก
โอ้ เจ๊เกล
เพราะว่าเขารู้จักเจ๊เกลกัน
อบิเกลแต่ไม่คิดว่าชมพู่จะคือแม่อบิเกล
แม่
เออ
รู้สึกไงกับลูกเรา mass ทั่วประเทศแล้ว
ก็ตามนั้นเลยค่ะก็ดีใจค่ะมีคนรักน้องก็ดีใจค่ะ
เออ
พอแบบว่าคนบอกว่าไม่รู้จักชมพู่แบบแล้วก็มีคนมาถกอีกว่าชมพู่อารยาไงไม่รู้จักเขาจริงๆหรอแล้วก็เอาผลงานมาให้ดูอะไรแบบนี้
เลยาวงศ์เสวต ค่ะ
ละครเพิ่งจบไปนะ
มันเป็นยังไงบ้างแม่กับยุคสมัยเองที่แบบมันเปลี่ยนไปจริง
ก็ตามนั้นเลยอะค่ะก็
ไม่ได้ดู
มันก็เปลี่ยนไปจริงๆเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะดาราหรือว่าสื่อหรือว่าอะไรเงี้ยมันมี หลากหลายอะ ถูกไหมคะเมื่อก่อนก็ยุคของเราก็คือละครก็คือ357แค่นั้นถูกไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันมีอะไรให้คนเลือกเสพตามความชอบตามกลุ่มตามอะไรของเขามากขึ้นมันก็ เป็นไปตามยุคตามสมัย
คิดไหมคะว่ามันจะเร็วขนาดนี้เหมือนกันกับเรื่องของ generation ที่แบบเอ้ยคนมันหมดยุคเราแล้วจริงๆหรือว่ายังไงคนไม่รู้จักเราแล้วกับเด็กป.5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ซีเรียส ค่ะไม่ ได้ซีเรียส <laughs>
ตุ๊กตาน้องเกล
ค่ะ
เขาจะทำ
เหมือนเราก็
มันได้เข้าไปเช็คคอมเมนต์บ้างไหมแม่ว่าแบบว่ามันเป็นยังไงบ้างนะกับคนที่เขาพูดถึงเราในแง่
เช็คคอมเมนต์ไหมเหรอคะคือชมก็เห็นชมเห็นที่เป็นแบบเหมือนพวกเพจพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไปลงอะค่ะ
อะฮะ
ก็ตามนั้นก็แค่นั้นแต่ว่า ไม่ได้ไปแบบว่าล่าแม่มดหรือว่าไม่ได้ไปแบบว่า คือไม่
ใส่ใจ
ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นใช่
เรามีความเข้าใจ
ใช่เพราะว่าอย่างลูกอย่าง let's say ว่าอย่างลูกชมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยชมไปส่งลูกไปอะไรอย่างเงี้ยพวกเด็กๆที่เขาเป็นเพื่อนลูกชมอะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าชมเป็นใคร เขาก็ไม่ได้รู้ว่า
ว่าเรา
แม่สายฟ้าพายุเป็นดารานะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้ มันก็เป็นโลกของเด็กเขาไปแล้วอะ ค่ะ ก็เหมือนบางทีเราก็ไม่รู้จักตัวละคร
คน
เด็กรุ่นใหม่
ในโลกของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย ค่ะ
งั้นมาเรื่อง art toy นิดนึง
จ้ะ
มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวจะมีเบอร์2แล้วสำหรับ art toy ของอาบิเกล
มีอีกแล้วเหรอ
บอกเขาบอกเขาออกปากว่าจะอยากจะทำ
ไม่บอกว่าวันนั้นที่ไปออกแฉบอกว่ายังไงคนที่ทำให้จะทำให้อีก
จิ๊บบอกจะทำให้อีกเหรอ
ใช่
ยังไงแม่
มันจะมีจริงมันจะมีจริงๆ
ไม่รู้
จริงจริงไหม
ใช่ไหมแฟนๆเขาเผื่อแบบ
เออเขาอยาก
เตรียมเงินรอไว้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ เออก็เป็นเรื่องของอนาคตเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ ค่ะ
ตอนนี้นางสงกรานต์เขาเตรียมตัวไปถึงขั้นไหนแล้วคะแม่ชม
สงกรานต์
นางสงกรานต์เหรอคะก็ เดี๋ยวจะ fitting เนี่ยวันสองวันเนี่ยค่ะก็จะ fitting แล้ว
อ่า อ่า
ต้องขี่อะไรไหมปีนี้
โอ้ย
ส่งอะไรไหมครับ
ปีนี้ก็ขี่อะไรนะสงกรานต์ขี่อะไรไม่ขี่อะไร
เออชมยังไม่รู้เลยว่าต้อง
ปีนี้ขี่
จริงจริงจริงๆเรากังวลไหมด้วยความที่ชุดมันต้องมีพ็อปเยอะ
นั่งซะ ก็จริงๆก็แอบกังวลก็คือเหมือนแจ้งไปทาง เหมือนจะเป็นอาจารย์นะเนาะที่เขาทำพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีแจ้งไปเหมือนกันว่า ของน้องถ้าแบบ คือเทคนิคอะไรมันต้องไม่เหมือนผู้ใหญ่นะจะมานั่งผูกผ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องค่อนข้างจะแบบสำเร็จมาแล้วก็พวกเนื้อผ้าอะไรเงี้ยคือถ้าคันน่ะเด็กเขาจะไม่ให้ความร่วมมือเขาไม่เด็กมันไม่ทนน่ะมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ค่ะ
เออ
วันนี้น่าจะเป็นนางสงกรานต์ที่เด็กที่สุดสงกรานต์ที่น้อยที่สุดน้อยที่สุด
ไหมใช่ไหมน่าจะใช่3 ขวบค่ะ
อ่า
ค่ะ
เจ๊เข้าใจไหมคะว่านางสงกรานต์สมัยนี้แบบอธิบาย
ยังร้องลอยกระทงอยู่เลยเนี่ย <laughs> ก็เลยแบบ
แต่ จะร้องลอยกระทงสงกรานต์
ยังร้องลอยกระทงอยู่ว่าเออยังแยกไม่ค่อยออก
เออ
เดี๋ยวต้องบีบดีๆ
อ่า
ค่ะ